แหวน โอ้เด็กแว้นมาแล้วโอ้นี่ได้มอไซค์ใหม่มาด้วยโอ้โคตรเท่เลยนี่มอไซค์สีเขียวนี่รถวิบากโอ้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 มันแรงเกินไปโอ้เบรกไม่ทันโอ้จิบหายเลยเปิ้ล โอ้ไปแล้วโอ้โอ้โอ้
ชิบหาย
โอ้ยเจ็บมากเลยอ่ะโหกระดูกหักหลายท่อนเลย
จะรับอะไรดีครับคุณลูกค้าเรามีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับอยากจะกินอะไรหรือเปล่าครับ
อยากกิน Happy Meal อ่ะเอาชุดใหญ่ๆเลยนะแล้วก็เอาอะไรนะ Grimace Shake ใช่ใช่ใช่ว่าอยากกินน้ำม่วงๆนั่นนะ Grimace Shake Grimace Shake เอาแบบอร่อยๆเลยนะ
โอ้ได้เลยครับคุณลูกค้า
อ๋อแล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายกล่องหนึ่งนะเอากล่องใหญ่นะโอเคนะ อยากกินมากเลย
งั้นก็เอาเฟรนช์ฟรายด้วยกล่องหนึ่งแล้วกันนะ
โอ้ได้ครับคุณลูกค้าครับได้ครับโอ้เดี๋ยวผมจะไปบอกหัวหน้าพ่อครัวกันนะครับหัวหน้าพ่อครัวครับ
ฉันได้ยินหมดเลยเลยโอ้เดี๋ยวจัดได้เลยนะเอาชุดใหญ่ๆใช่ไหม Happy Meal โอเคกับ Grimace Shake นะแล้วก็เฟรนช์ฟรายกล่องหนึ่ง
น่ากินจริงๆนะเนี่ยโอ้ Happy Meal ของอ้วโอ้น่ากินมากกับ Grimace Shake โอ้น้ำนี้เขาเห็นว่าฮิตกันมากๆเลยนะเนี่ยใน TikTok อ่ะอ๋อน่ากินมากน่ากินมาก น่ากินโอ้โหกิน Happy Meal อร่อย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 ลืมเอาของเล่นมาให้อ้วหรือไงเนี่ยช่างมันละกันกิน Grimace Shake ก่อนยำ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 ว้าวอร่อยอร่อยมากยำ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  อร่อยมากอร่อยจนแขนขาดเลย
เฮ้ยเฟรนช์ฟรายฉันล่ะเฮ้ยเฟรนช์ฟรายฉันจะตกพื้นแล้วไม่นะเฟรนช์ฟรายโอเคหยิบได้แล้วโอ้เกือบไปแล้วเฟรนช์ฟรายเกือบหกไปแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวที่ฉันหยิบทันนะยำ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 โอ้อร่อยอร่อยอร่อยโอ้กินเฟรนช์ฟรายดีกว่าอร่อยกว่าเยอะเลย
บักแตงโมแต่น้ำ Grimace Shake ปีหนึ่งมันจะมีครั้งหนึ่งนะว่าชอบกินมันนะยำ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 อร่อยไอ้
เฮ้ย Grimace Shake อะฉันไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นน้ำสมูทตี้แต่ฉันชอบกินเฟรนช์ฟรายเพราะมันมันดียังไงล่ะยำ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 อร่อยอร่อยโอ้ยชอบของมันมันโอ้ยอร่อย
เฮ้ยพวกนายเห็นไอ้เปิ้ลมันหรือเปล่านะเฮ้ยจะไม่เห็นไอ้เปิ้ลหลายวันแล้วเนี่ยไอ้เปิ้ลมันไปไหนของมันนะเฮ้ยหลังจากกิน Grimace Shake มันก็หายตัวไปเลย
ไอ้เปิ้ลมันก็มาเองแหละไอ้เปิ้ลมันชอบมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นอยู่ด้วยช่วงนี้ไอ้ฉันก็เห็นมันชอบมาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อยู่แล้วไอ้เปิ้ลแต่มันก็มาแต่รู้ป่ะไอ้ทองมันซื้อน้ำแปลกๆมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ยน้ำนี่เห็นว่ามันอร่อยมากเลยนะแต่ฉันยังไม่เคยกินหรอกนะไอ้แต่ทองบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยสุดๆไปเลยนะ
โอ้ใช่แล้วล่ะน้ำนี้อร่อยจริงๆเลยเนี่ยโอ้เห็นแล้วนึกถึงอะไรนะอ๋อนมชมพูยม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 โอ้ยอร่อยอร่อยมากเลยโอ้โหโอ้ยมีฟองด้วยโอ้ยฟินฟินฟินจริงๆเลยกับน้ำสมูทตี้อันนี้โอ้โหอร่อยมากโอ้ยยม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 
ไอ้ทองอย่ากินมันนะ ไม่ได้ เฮ้ยฉันว่าน้ำนี่แหละที่ทำให้ไอ้เปิ้ลหายตัวไปเพราะก่อนหน้านี้ไอ้เปิ้ลกินน้ำนี้แล้วก็หายตัวไปเลย
แต่ฉันว่าเราต้องรอคืนนี้ก่อนนะต้องรอดูว่าไอ้ทองจะหายตัวไปหรือเปล่า
เป็นความคิดที่ไม่เลวจริงๆเลยเปิ้ล
แล้วไอ้ทองมันก็หายตัวไปจริงๆด้วย
เฮ้ยก็ฉันบอกแล้วไงมันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับน้ำแน่ๆไอ้ Grimace Shake ไอ้ Grimace Shake อะไรนั่นน่ะ เดิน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 หวังว่าคงจะเจอไอ้ทองแล้วนะไอ้ทองอยู่ไหนไอ้ทองไอ้ทองอยู่ไหน
ไอ้ทองไอ้ทองอยู่ไหนไอ้ทอง
เอ้ยตัวแดงๆแบบนี้มันคุ้นๆมากเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าไอ้ ไปใช่ไหม
ไอ้เปิ้ลจริงด้วยอ่ะนี่มัน Grimace Shake ด้วยไอ้เปิ้ลมาตายอยู่ตรงนี้อย่างนั้นละเนี่ยโอ้ไม่จริงนะเฮ้ยเปิ้ลตายอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าบอกนะว่าไอ้เป็นเพราะไอ้น้ำม่วงเนี่ยไม่เอาเลยกลัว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 เฮ้ยฉันกลับบ้านแล้วแหละ
เนี่ย เอ้ย
อะไรวะเนี่ยอะไรกลัวมากเลยเราด้วยตัวสีส้มๆแบบนี้อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าจริงด้วยไอ้ทองไอ้ทองไม่ได้มาตายอยู่ตรงนี้เลยโอ้มันกิน Grimace Shake แล้วตายจริงด้วยเอ้ยไม่จริงนะนี่เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ยบักแตงโมไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
เอ้ยยังไงก็ต้องเป็นน้ำปีศาจอย่างแน่นอนเลยเพื่อนน้ำปีศาจอย่างไงก็ต้องเป็นน้ำปีศาจอย่างแน่นอน
เย้เย้อยากจะลองกิน Grimace Shake มานานแล้วโอ้ยน่ากินจริงๆเลยเนี่ยรู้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 ได้ Grimace Shake มากินแล้ว
ไอ้พ่อจะบอกแล้วไงนะมันน้ำต้องห้ามนะอย่ากินมาแต่ได้กินมันนะจะตายได้เลยนะเหมือนไอ้สองคนนั้นไงนะอย่ากินมันเลย
เย้แต่เลย กระดาษนี่มันน่ากินเลยช่วยไม่ได้ที่บอกแตงโม ถึงจะรู้ว่าตายก็แต่ฉันอยากจะกินมันนะโอ้ยน้ำนี่มันน่ากินจริงๆนะเนี่ยชักมันแล้วกันเรื่องความตายยำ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 ดูนะดูนะจะไม่ตายหรอกยำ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 ให้แม่นะมันไม่ตายหรอกเฮ้ยบักแตงโมกินน้ำแล้วมันจะตายได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
เออจริงด้วยจะก็บ้าตั้งนานเลยขอกินด้วยดีเพื่อนขอกินด้วยดี
โอ้ยอยู่ก็ปวดท้องขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอยู่กินไม่ได้
โอ้โหฉันนี่สตันเลยโหมันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ย
กินน้ำของฉันสิกินน้ำของฉันนะน้ำนี่มันทำมาจากตัวของฉันเองแหละ กินน้ำม่วงนี้แหละกินน้ำม่วงนี้เลยวันเกิดฉันเป็นครั้งเดียวเองนะ กิน Grimace Shake สิกิน Grimace Shake
เอ้ยเจ้าไงจะไม่กินหรอกนะโอ้ยจะไม่อยากกินน้ำม่วงนี้นะโอ้ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว เอ้ยไม่กินจะไม่กินเด็ดขาดจะกินจะกระตุยนะสิ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องยัดเข้าไปแล้วล่ะเอากินเข้าไปอ่ะ ไอ้ถ้าแกไม่กินน้ำของฉันฉันก็จะกินแกจ้า จะคือปีศาจจะคือปีศาจม่วง
เอ้
ขวานเลยขวาน นั่นไอ้ข้างหลังแกนั่นมันใครกันนะ
อ๋อคนที่อยู่ข้างหลังฉันนั่นเหรอคนนี้ก็คือคุณโทริโกะยังไงล่ะ
โอ้ยฉันรู้หล่อฉันคือโทริโก มาแล้วมาแล้วโอ้ยโทริโกมาแล้วโทริโกมาแล้วโอ้โหนักล่าอาหารโอ้โหมาแล้วโอ้ยน่ากินจริงเลยเนี่ยโอ้แต่ว่าน่าจะแข็งหน้าดูเลยเปลือกของแกโอ้มาแล้วเรียกปีศาจออกมาแล้วปีศาจแดงของฉันโอ้หมัดตาปู
ร้อยรวดไปเลยร้อยรวดร้อยรวดร้อยรวด
หมัดตะปูร้อยรวดจ้า นี่โอ้ระเบิดตุ้มบ้าม
เฮ้ย
โอ้โหมาตะปูรุนแรงจริง
โอ้ว้าวนี่มันน้ำอะไรเนี่ยโอ้มันหลุดออกมาจากตัวนั้นด้วยเนี่ยโอ้ขอกินเลยนะครับโอ้ขอบคุณวัตถุดิบบนโลกแบบบนโลกแบบนี้ผมจะกินเลยนะครับยำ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 โอ้ยอร่อยมากเลยอร่อยมากเลยโอ้ยผม โอ้ยความหวานนี่มันเอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันม่วงนี่นายอยู่เบื้องหลังทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยฉันเห็นทุกคนกินน้ำแล้วก็ตายกันหมดเลยฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้นะที่จะกินน้ำแล้วก็ตายนายมันม่วง
เฮ้ใช่แล้วล่ะเพราะว่าฉันใช้สมุดเล่มนี้กันละเดทโน้ตแล้วพวกนี้มันก็ตายกันหมดเลยฉันแค่เขียนเล่นๆเองนะเว้ย ใช้ปากกาหมึกสีแดงด้วย
เฮ้ยนี่มันสมุดต้องห้ามเลยนะมันม่วงเฮ้ยนายเอามาเขียนชื่อพวกเราอย่างนั้นเหรอแล้วพวกเราก็ตายกันหมดทีละคนทีละคนเลยเหลือแต่ชื่อฉันว่าว่าแล้วเชียว
งำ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 อร่อยจริงเลย
ตายซะ ไอ้เป็น
ยำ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 อร่อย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 ยำยำยำ
ไอ้ท้อกินน้ำแล้วสำลักตาย
โอ้ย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  โอ้ยน้ำติดคอ
แต่ไม่ก็ตายใช่ไหมนะยำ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 อร่อยอร่อยอร่อยจริง
ตายสายผม
เขียนแบบเบี้ยวเบี้ยวเย้
อยู่ๆน้ำมันก็ อ๋อนี่พวกคุณเป็นคนทำน้ำ Grimace Shake อย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ผมอยากจะรู้จริงๆเนี่ยว่าน้ำนี่มันทำยังไงนะขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวหนุ่มน้อยเดี๋ยวฉันจะพาไปดูเองนะว่าโรงงานของพวกเราทำยังไงนะโห Grimace Shake นี่มันอร่อยเพราะเห็นนี่เองเลยอร่อยจะตัดตายอร่อยจะติดใจแล้วนั่นแหละหนุ่ม เพราะเห็นในแนะนำ Grimace Shake ของพวกเราถึงอร่อยยังไงล่ะเพราะพวกเราใช้ขี้ของพวกมันโดยเฉพาะ โอเคของพวกมันอร่อยมากๆเลยนะอร่อยอร่อยอร่อย
อาจารย์นี่มันเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่พวกเรากินน้ำขี้เข้าไป
โอ้ยดู ทำไมเดี๋ยวสตอยฉันเลยอ่ะนี่ฉันกินเข้าไปด้วยเหรอเนี่ย
ทำจากน้ำขี้